2 วันให้หลัง หลังจากที่ส้มห่อกล้วยจ้ะ ดูเอาเถอะทั้งลมทั้งฝนเพื่อนๆ แล้วก็หนาวด้วย ส้มไม่กล้าออกไปข้างนอกจ้ะ แค่ยืนอยู่ที่หน้าต่าง ก็เริ่มจะเปียกแล้วละจ้ะ ก็เลยอยากถ่ายให้เพื่อนๆชม ว่าส้มทำดีที่สุดแล้วจ้าที่ห่อกล้วย แต่ก็คิดถึงเขาจ้ะ เคยมองออกไปนอกหน้าต่าง แล้วเห็นต้นกล้วยก็คิดว่าอยู่เมืองไทย แต่เขาไม่มีแล้ว ก็คงต้องรออีก5 เดือนจ้ะ 4 หรือ 5 เดือนก็ เอาที่ห่อเขาออก หลังจากนั้นเขาก็จะแตกใบจ้ะ ก็รออีกประมาณ 8-9 เดือนจ้ะ ก็จะได้เห็นใบกล้วยอีกแล้ว โอ้ย ลมแรงจริงๆ เดี๋ยวไปชมส้มห่อข้าวต้มเลยนะจ๊ะ ส้มเอาใบเขาที่ตัดเอาไว้มาห่อข้าวต้ม ดูเอาเถอะจ้ะ ลมแรงมากๆ สวัสดีจ้าท่านผู้ชม วันนี้ส้มจะมาทำข้าวต้มนะจ๊ะ วันนี้ห่อใบตอง เอ้ย โทษทีจ้ะ วันนี้ห่อต้นกล้วย ก็เลยเอาใบของเขามาห่อข้าวต้มจ้า ส้มก็ไม่มีอะไรนะจ๊ะเขาเรียกกฎเกณฑ์ในการผัดข้าวนะจ๊ะ ก็กะเอาจะทำกินเอง ก็ใส่กะทิจ้ะกะทินี่จ้ะ500 กรัม แล้วก็ข้าวเหนียวที่เห็นนี่เลยจ้ะกำลังผัดอยู่น้ำตาลก็ใส่นิดนึงจ้ะ เอาแบบไม่หวาน นี่จะใบกล้วยของส้ม ใบกล้วยนะจ๊ะ ก็เช็ดเรียบร้อยแล้วจ้ะ ก็จะเอาไส้เกาลัดที่กวนไว้วันนั้นนะจ๊ะ แล้วก็ไส้กล้วยจ้ะ กล้วยหอม สุกอะไรนะเขาเรียกสุกแบบสุกเยอะๆจนงอมนะจ๊ะ เอาแบบหวานๆเลย มาจ้ะเพื่อนๆมาช่วยส้มห่อหน่อยจ้า ได้ใบกล้วยเยอะแยะเลยจ้า เสียดายก็เสียดาย แต่จะทำยังไงได้ โอ้ยข้าวไหม้แล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยขอตัวไปดูข้าวก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า ข้าวต้มผัดส้มก็ผัดเสร็จแล้วนะจ๊ะ ใส่ถั่วดินไปด้วยจ้า ถั่วลิสง แล้วก็ตัดกล้วยไว้แล้ว บอกตรงๆว่าหอม หอมกะทิ หอม หอมข้าว หอมถั่ว หอมกล้วย หอมใบกล้วย เหมือนอยู่เมืองไทยเลยจ้ะเพื่อนๆ มามาจ้า มาช่วยส้มห่อข้าวต้มหน่อยจ้า ห่อใกล้จะเสร็จแล้วล่ะจ้า ก็ไม่สวยเท่าไหร่ ใบตองบางใบก็สั้นไปจ้ะ แต่ก็พอแก้ขัด <laughs> ห่อไม่สวย ใกล้จะเสร็จแล้วก็เลยเอามาโชว์ให้เพื่อนๆชมจ้ะ ตากล้องอยู่ข้างบน ก็เลยไม่ได้เรียกเขา ก็ชมแค่นี้ก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า
Some more.
ข้าวต้มส้มก็นึ่งสุกแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวจะให้พี่รอนชิมจ้า ก็ไม่สวย แต่ก็พอแก้ขัดจ้ะ เพราะว่าใบตอง บางอันก็สั้นจ้า ก็ทำไปตามมีตามเกิด แต่กลิ่นหอมมากๆจ้ะ หอมมันอยู่บ้านเราเลย เดี๋ยวเรามาชมตอนพี่รอนกินกันเลยนะจ๊ะเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่รอนจะชิมดูนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอเขา อันนี้พี่รอนจ้ะ โอเค
สวัสดีครับ
Thank you.
กินอาหาร
ฝรั่งกินข้าวต้มจ้ะ <laughs> เขาตัดเอาแบบนั้นละจ้ะ คำแรก อร่อยไหม
อร่อย Yeah, อร่อย Good.
Good. You like it?
Yeah.
รอน
Nice.
รอนชอบข้าวต้ม ไทยข้าวต้ม ข้าวต้มผัด
ข้าวต้ม
Yeah, ข้าวต้มผัด
ข้าวต้มผัด
Yeah.
It's good.
Yeah, with peanut.
Oh, it is peanuts. I thought it was beans, but it's peanuts, yeah.
Yeah, with peanuts. ฝรั่งกินข้าวต้มเขากินแบบนั้นนะจ๊ะ ตัดแล้วก็เอาออกแล้วก็ตัด แล้วก็
Very nice.
You like it? Yeah, you said very nice.
Yeah.
Good man.
กินคำเบ้อเร่อเลยจ้ะ
They're both mine?
Yeah. อ๋อเขาบอกว่าสองอันนั้นของเขาเลยบอกว่าใช่จ้ะ ฝรั่ง ฝรั่งกินข้าวต้มจ้ะ
Yellowish banana, yeah?
อือฮึ
Very good. Thank you.
เดี๋ยวดูเขาแกะอันที่สองนะจ๊ะ อันแรกผ่านไปแล้วจ้า เดี๋ยวอันที่สองดู ดูข้างใน
Two pieces, you fooled me.
นี่จ้ะ Can you cut and look inside? เนี่ยเขาตัดดูใส่กล้วย กล้วยหอม โอ้ ดูสิจ้ะ โอ้ แซ่บจ้า แซ่บ สุดท้ายนี้ ส้มขอขอบคุณเพื่อนเก่าที่ติดตามส้มนะจ๊ะ และขอบคุณเพื่อนใหม่ที่เข้ามาเป็นเพื่อนกับส้มจ้า ถ้าชอบส้มสำหรับเพื่อนใหม่ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ส้มด้วยนะจ๊ะ และส้มขอทุกท่านโชคดีมีความสุขสดชื่นจ้า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะเพื่อนๆ ทุกๆท่าน ทั่วโลก สวัสดีจ้า